ใจเย็น มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากับช่างนะครับ พี่ช่างจะเอาหนูออกมาตัดขนนะ ไม่ตบพี่ช่างเข้าใจไหมครับ ออกมาใส่ตะกร้าแล้วมา มา มาออกมาแล้วมา ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะหนูไปโกรธใครมาเนี่ยนะเดี๋ยวลูก ฉันตัดขนกันนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเดี๋ยวมันจะตกมันจะตกโอ้ยคงจะตกเลย
อืม กล้าจะ
อันนี้เป็นงานยากนะครับ ยากมากๆเลยขนาดว่าออกมาจากตะกร้าเนี่ยก็ยังไม่ยอมเลยนะ เป็นเหตุที่การตัดขนแมวมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ราคาตัดขนแมวมันก็เลยจะประมาณนึงเลยนะ มันไม่ง่ายเหมือนกับการตัดขนสุนัขนะครับ เพราะว่าสุนัขยัง ยังมีความเป็นมิตรไมตรีมากกว่า อันนี้เราไม่มีเยื่อใยกันเลยเหรอลูก นี่ไม่ใช่การตัดขนตัวนี้ครั้งแรกนะ น้องมาหลายรอบแล้ว แต่ความดุน้องไม่ได้ลดลงเลยนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ตอนที่เจ้าของเอามาส่งเนี่ย น้องกัดเจ้าของนะครับ เพราะว่า คงจะไม่อยากตัดขนแล้ว เจ้าของไม่ได้ใส่ตะกร้ามาด้วยนะ อันนี้เป็นตะกร้าของที่ร้านเอาไปใส่ให้นะครับ น้องดิ้นแล้วก็กัดเข้า มือข้อมือเลยนะตรงเนี้ยตรงตรงแขนของน้องนะครับ
แขนแขนแขน
ของเจ้าของเลือดไหลอาบเลยนะ น้องไปดูกัน แซลมอนหงุดหงิดอะไรแซลมอน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องเขาเป็นเป็นแมวดุจริงๆนะแต่ค่อนข้างทำยากแค่ ใจเย็นลูกจ๋าใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ นะ เดี๋ยวพี่ช่างจะต้องเอาน้องออกจากตะกร้านะครับ แล้วก็ใส่คอลล่าป้องกันกัดนะครับ เสร็จแล้วก็ต้อง ตัดเล็บป้องกันการข่วนการตบนะครับ ของน้องแมวจะมีอาวุธอยู่สองอย่างนะครับ มีที่เล็บกับเขี้ยวนะ แล้วก็น้องตัวนี้ตัดค่อนข้างยากเพราะน้องจะดิ้นแรงมากพี่ช่างต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่ากรรไกรที่เราใช้กับปัตเตอร์เลียนที่เราใช้จะมีความแหลมคมนะครับ ต้องไม่ให้น้องได้รับอันตรายด้วยนะ เพราะว่ากรรไกรที่เราใช้อาจจะบาดน้องได้ถ้าน้องดิ้นแรงๆดิ้นมากๆนะครับ แล้วก็ต้องระวังมาให้น้องกัดด้วย เพราะน้อง เอาจริงเอาจังมากเลยนะ จะว่าไม่กัดไม่ได้นะ เพราะว่ากัดเจ้าของเลือดมาแล้วนะ โอเคครับ งานแมวเป็นงานที่ยากเสมอใจเย็น ใจเย็นใจเย็นลูกจ๋าไม่เอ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 า
ช่างมีความหวาดกลัวเพราะว่าช่างเคยโดนกัดทะลุ ถุงมือมาแล้ว ช่างเลยเสียวเสียวอยู่ ถุงมือสองชั้นยังเอาไม่อยู่
พี่ช่างเคยโดนกัดทะลุเล็บนะทำงานไม่ได้เป็นเดือนเป็นเดือนนะครับ
กัดทะลุถุงมือ ถุงมือนี้แหละ
ก็เลยนี่แหละครับ การที่เราต้องระมัดระวังไม่ให้ตัวเองบาดเจ็บ แล้วก็ไม่ให้น้องแมวบาดเจ็บเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถ้าเราทำแมวบาดเจ็บหรือสมมุติว่าเราตัดแล้วบาดหนังเนี่ย บางคนบางเจ้าของบางคนรักแมวมาก
ไม่เข้าใจ
นะครับ ไม่เข้าใจแล้วก็ช่างโดนด่าเละเทะเลยนะทั้งๆที่เราเรามัดระวังเต็มที่เราไม่อยากให้เป็นเหตุนั้นเกิดขึ้นนะครับ น้องแมวได้รับบาดเจ็บจากเหตุที่เป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้ง
แต่ feedback ที่ได้ complain ที่มาหรือว่า เอาไปโพสต์ประจานอย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นพี่ช่างต้องขอความเห็นใจณจุดนี้นะการทำสุนัขและแมวที่ดุกัดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับ
เอาบังอืม อืม ดิ้นกัด
ดิ้นดุดื้อดิ้นดุกัดไม่ใช่เรื่องง่ายต้องให้เข้าใจจุดนี้นะครับแล้วก็หาร้านที่จะทำ
ยาก
แมวดุหมาดุค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปตีกับช่างนะถ้าช่างรับทำแมวดุหมาดุให้ท่านได้นะกรุณาถนอมน้ำใจกันไว้ นะครับ
ไม่ไม่แต่ลูก
จะร้านไหนก็แล้วแต่นะ
ไม่ลูกค้าเราน่ารักทุกคน
แต่ลูกค้าของพี่ช่าง
ของพี่ช่างอ่ะน่ารักทุกคน
ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนน่ารักทุกคนนะครับพี่ช่างขอยืนยันนะ
เออไม่ไม่เคยไม่เคยได้
ถึงเมื่อจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆและไม่ได้อุบัติเหตุใหญ่นะครับลูกค้าทุกคนเข้าใจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะมีวิดีโอมี
เออเออ ลูกค้าเข้าใจเข้าใจหมดเลย เออ
รูปให้ดูนะแล้วก็รายงานให้ดูว่ามีสิ่งผิดปกติตรงนั้นตรงนี้เราจะถ่ายรูปแล้วก็รายงานให้ทุกครั้งนะครับไม่ใช่ว่ากลับไปบ้านแล้วถึงจะบอกนะลูกค้าลูกค้าเราเข้าใจทุกคนนะครับ
ลูกค้าเราน่ารักทุกคน อืม
โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดก็คือบางทีพี่ช่างได้รับอันตรายสมมติว่าโดนกัด นะครับโดนข่วนโดนกัดได้รับบาดเจ็บทำงานไม่ได้ที่เราได้ก็คืออย่างน้อยขอแค่คำขอโทษก็ยังดีนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ลูกหงุดหงิดเหรอพี่ก็ทำน้องแรงใช่ไหมน้องถึงได้กัดพี่ช่างกลายเป็นว่าเราทั้งโดนกัดทั้งโอ้เราไปทำน้องแรงเหรอถึงได้ โดนกัดเอาก็เหมือนกับว่าเออสมน้ำหน้าในตัวอะไรประมาณนี้ไม่เอาแล้วอันนี้ทำร้ายจิตใจพี่ช่างนะขอบคุณที่เข้าใจครับสำหรับคนที่เข้าใจ
ไม่ ไม่ได้ด่า ไม่ได้ด่าพี่ช่างแต่พูดแบบนี้พี่ช่างก็น้อยใจนิดนึง
เออใช่พี่ช่างนอยพี่ช่างนอยอันนี้ขอระบายขอระบายเลยมันเป็นความในใจเพราะว่า
เออ
โอเคเดี๋ยวพี่ช่างจะเริ่มงานกัน
เดี๋ยว
โอ้ยใจเย็นลูก
อันก็พี่ลังเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาถุงมือไปแล้วแล้วทำไงเนี่ยช่างแม่
ใจเย็นใจเย็น
เอาอุปกรณ์ป้องกันแล้วพี่ช่างจะทำไงเนี่ย
ถุงมือพี่ช่างตายในหน้าที่ไปแล้วหนึ่ง ใจเย็นลูกใจเย็น
เหลือข้างเดียวแล้วทำไงเนี่ย
เหลือข้างเดียว เหลือข้างเดียวละขอคืนก่อนได้ปะ ขอคืนนะขอคืน เดี๋ยวทุกคน โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างเริ่มงานครับ เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างตัดขนให้กับน้องแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีบางจุดที่ขนพันกันแล้วก็อ่าเป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับที่ผิวหนังของน้องแล้วก็มีรอยแหว่งหลายจุดนะครับเพราะมันเป็นก้อนขนสกตางติดแน่นนะครับพี่ช่างต้องตัดให้สั้นหน่อยนะน้องยังดูไม่หายเลยนะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เราเอาออกจากตะกร้าไม่ได้นะครับอันนั้นจะต้องช่วยกันจับแล้วก็ใส่คอลล่านะครับตัดเล็บก่อนที่จะตัดขนให้น้องนะครับตรงบริเวณหางจะมีคราบฟีโรโมนเป็นคราบสีดำๆเห็นไหมครับอันนั้นเกิดจากการสะสมของฟีโรโมนหรือว่าน้ำมันที่หางของน้องนะครับพี่ช่างตัดขนสั้นออกให้เลยนะเพราะว่ามันจะได้ไม่สะสมสิ่งสกปรกหรือว่าสิ่งที่ทำให้ขนหลุดร่วงนะครับเพราะเป็นคราบสีดำๆที่หางแล้วนะครับแล้วก็ตรงคอนะครับจะมีคราบสีแดงมีผื่นสีแดงนะครับเป็นลักษณะของผื่นผิวหนังนะแล้วก็ตรงหูของน้องจะเป็นหูน้ำหนวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องพาน้องไปหาหมอนะเพื่อที่จะ รักษาเป็น โรคหูน้ำหนวกใจเย็นๆลูกจ๋าเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วใจเย็นลูกใจเย็นได้กลับบ้านแล้วครับใจเย็นขอพี่ช่างอธิบายนิดนึงนะนิดนึงนิดเดียวนะอธิบายนิดเดียวโอเคนิดเดียวนิดเดียวนะใจเย็นก่อนเห็นที่หางไหมครับหางของน้องเนี่ยจะมีลักษณะของขนร่วงแล้วก็เป็นโรคผิวหนังนะครับอันนั้นขน จะมีสีดำที่ผิวหนังแล้วก็ขนร่วงไปนะครับ ตรงบางจุดที่เป็นขนแหว่งก็นั่นเกิดจากสังกะตังติดแน่นนะครับ โอเคใจเย็นลูกนี่ตัดขนให้หนูเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูพร้อมกลับบ้านแล้วครับ ไม่ดุพี่ช่างนะ น้องเป็นแมวที่ดุนะครับ เมื่อเช้าที่เจ้าของมาส่งนะเจ้าของไม่ได้ใส่ตะกร้ามานะ แล้วก็น้องดิ้นเจ้าของจับไว้ น้องก็เลยหันไปกัดนะครับ เข้าไปสองเขี้ยวเลย นะครับ ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนะครับ กับเจ้าของนะ เจ้าของโดนน้องกัด ตอนนี้สอบถามแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลไปฉีดเป็นเซรุ่มใช่ไหม เป็นยาเป็นวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าแล้วก็ป้องกันบาดทะยักให้แล้วนะครับ ใจเย็นๆ หนูพร้อมกลับบ้านแล้วอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เราแจ้งเจ้าของแล้วแหละว่าน้องตรงที่เป็นหูน้ำหนวกอาจจะต้องพาไปหาคุณหมอนะ จะได้รักษาเพราะว่ามีน้ำหนองแล้วก็เลือดไหลออกมานะครับ จากหูของน้องนะ โอเคครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเบี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลขศูนย์แปดหก หกสี่ศูนย์ สี่สี่สี่สามครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะ ใจเย็นๆลูกจ๋าใจเย็นๆ เออไปไปปิดกรงปิดกรงปิดกรงแล้วปิดกรงแล้วไปไปไปแล้ว เออเสร็จแล้วกับ